ไม่เจอแป๊บเดียวแผลเต็มหน้า
เมื่อวานยังดีเลย ว่าเกิดอุบัติเหตุอะไร เปล่า
โดนพระเอกกระทืบเหรอ
And action ฮ่าฮ่า อีดิวขยำเป็น อี ท่าสวยๆก็ได้
ต้องขย่งด้วยเหรอ
ที่สุด แฟน
โอโซนปุ๊บมึงเข้าเฟรมเดินมาเลย ปุ๊บอยู่นั้นไม่เจอดูโต๊ะที่เขานั่งวาดรูปของอยู่โทรศัพท์มาอยู่นี่นี่เองปุ๊บมึงเห็นอยู่แล้วของกอง เอาอีกแล้วใช่ไหมปั๊บเปิดเปิดตู้เย็นเออ โต๊ะแข็ง
ไปเลยไปเลย
ปึ๊บอ่าถูกต้อง
ไปด้านนี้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 
หลุดเฟรมไปหลุดเฟรมไป
ทิ้งนะ
ทิ้ง เชี่ย
อ่า
เราเพื่อนเจ็บปะ
ไม่เจ็บ คอตึงมากเหมือนมาคอตลอดเวลาเหมือนหนังเด้งว่ะ
ความสามารถในการสามนาที
เป็นไงบ้างไหมกันซีนนี้
ซีนนี้ก็เป็น ซีน ไฟไหม้ ปลอมๆไม่ไม่จริงไม่ไม่จริง
แต่ตอนภาพเหมือนอยู่นะ
จริงเหรอ เดี๋ยวเราไปรอดูใน
มีควันมีอะไรเต็มไปหมด
เด้ เด้เด้ช่วยด้วยเด้ เด้
น้องผู้หญิง นิดนึงให้มันเฉียดเลยตอนนั้นก่อนใช่ไม่ได้นอนได้ ทำนอนเองได้อ๋อคุณให้หนูนอนเลยใช่เขาให้นอน
พี่พี่บอกก่อนไหม เองต้องหลบ ขอก่อน พอเองหันเอาของไปวางที่โต๊ะอ่ะ เองหันหลังให้เขาถูกไหมปึ๊บแล้วเองต้องบิดขวาเลย ออกไปเลย ได้ครับพี่ตัวเองเลย ถึงมันได้ทีละตัว
Action
เสียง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  ต้น ต้นเป็นอะไรเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรนะ
เอ็กซเรย์จ้า เอ็กซเรย์จ้า คือเธอไม่เรียก
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เอาแม่
เขาสั่นอุ้ยเนี่ยแซ่บ
เอาอันนี้เอา ดาว ดาว
แซ่บแซ่บแซ่บ